ตู้เพลงเปล่า ตู้เพลงค่ะ ตู้เพลง มีคนขอเพลงมาด้วยค่ะพ่อ บอกว่าขอสีกาสั่งนาคหน่อย อยากฟังไหมจ๊ะ ชาญรักชาญชลาด้วย สาวบาง โอ้โหย มาไล่เพลงเลยทีนี้ คงต้อง สีกาสั่งนาคก่อนแล้วกันนะคะ เพลงอะไรนะคะ ชาญรักชาญชลาสักท่อนหนึ่ง ไม้ขันหมากนิดเดียว <laughs> ตายแล้ว เอาเพลงอะไรก่อนดี เอาไม้ขันหมากนิดหนึ่งก่อน เพราะว่ารับ เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังแวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโอนา แทบขาด ใจ หนูไม่เคยซ้อมนะเนี่ย จัดให้เลยจ้า